สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปมื้อนี้นะครับผม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทยนะครับผม ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมก็เฮ็ดให้ประเทศไทยเรานะครับ รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีฝนลดลงนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคอีสานของเรานะครับ ก็จะมีท้องฟ้า อ่า ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนหลายนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็พบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดอุดร อ่า หนองคายนะครับผม บึงกาฬ แล้วก็ชัยภูมิ แล้วก็สกลนครนะครับ รวมถึงนครพนมนำนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร แล้วก็นครพนมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดยามมื้อวันนะครับ ในเวลากลางวันมื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน